สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะครับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะครับโอ้วันนี้ควานแบงค์นะครับผมก็จะเดินทางกลับด้วยนะครับเพื่อไปส่งควาญบอยนะครับผมนะครับ ตอนนี้น้องช้างก็ขึ้นรถนะครับเรียบร้อยนะครับผมทุกเชือกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเช็คนะครับผมนะครับความเรียบร้อยของน้องช้างนะครับเนาะนะครับว่าตัวนี้มัดดีหรือยังเนาะครับเนาะอันนี้ก็คุณยาย ทองคำนะครับผมนะครับคุณยายทองคำนะครับเชือกนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ขึ้นรถ6 ล้อนะครับผมนะครับช่วงยาวนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็นะครับน้อง ทองทิพย์นะครับผมกับน้องมีนานะครับช้างทองนะครับผมนะครับ วันนี้ใช้รถ5 คันนะครับผม4 คันนะครับผมนะครับ อันนี้ก็น้องทองทิพย์กับน้องมีนานะครับขึ้นคู่กันนะครับเนาะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันนะครับถ้าแยกกันก็จะ หนึ่งเชือกตัวใดตัวหนึ่งจะร้องหรือจะดิ้นนะครับผมก็เลยขึ้นร่วมกันเลยนะครับผมนะครับ อันนี้ อย่างนะซื้ออย่างนะตัวนี้นะพูดซับบ่ ออมทรัพย์ครับคุณยายออมทรัพย์นะครับผมนะครับก็ขึ้นเชือกเดียวนะครับ นี่น้องออมทรัพย์ขึ้น10 ล้อนะครับผมเป็น10 ล้อนะครับผม นะครับก็มีสับปะรดนะครับทุกคันเลยนะครับผมนะครับข้างหน้านะครับเนาะนะครับก็เพื่อจะให้น้องช้างได้ทานรับประทานนะครับ ตอนเดินทางนะครับกว่าจะถึงบ้านนะครับเนาะใช้เวลาถึง 8-9 ชั่วโมงนะครับผมนะครับ
เอกครับ
ครับผม
ฝากช่องหนะครับผม
ครับครับไอเดียวครับผม
ฝากช่องนะครับฝากช่องนะครับ ถ่ายนี่ถ่ายนี่นี่
เดี๋ยวยางไปข้างหน้าแม่มันยอดแสงไหม ครับผมนะครับช่องชื่ออะไรครับพ่อควาน
น้องมุกทองคูณแฟมิลี่ครับผม
ครับผมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วย
ครับเป็นช้างที่ยังอยู่ปางนี้ครับสองเชือกสุดท้าย
ยังปางนี้เดี๋ยวจะเดินทางตอนไหนครับ
ประมาณเดือนพฤศจิกา
อ๋อพฤศจิกานะครับจะให้พ่อใหญ่ขุมทรัพย์มาช่วยไลฟ์ไหมครับผม
ครับช่วยครับช่วยครับชกจนถึงครบ5 ยกครับผม
ชกจนถึงทั่วพายกนะครับ
ครับรู้ว่าผลแม้
เพื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลง
ครับ แม้ผลจะแพ้ชนะแล้ว ก็รู้ผลแล้วแต่ก็ยังสู้ครับ
<laughs> ครับผมโอเคครับ
ผมชก ครับผมให้
เดี๋ยวจะมาช่วยไลฟ์นะครับผมถ้าน้องมุกได้กลับบ้านนะครับผม
ครับฝากแม่ FC ด้วยนะครับน้องมุกน้องคูณแฟมิลี่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังไหลหาโรงช้างครับถ่ายหน่อยครับถ่ายหน่อย
ลงช้างนะครับผม
ไหนครับ
นี่ครับ
เข้ามาเมตตาผลไม้ด้วยครับผมเพราะว่าจะ
ครับผม
หาคะแนนเอาลงช้างกลับบ้านครับผม
จะ อ๋อครับผมโอ้จะซื้อลงช้างนะครับผมนะครับน้องมุกตองกุล
นี่ครับ อยากได้ลงอยากลงช้าง
จะนำกลับบ้านด้วยนะครับผมนะครับ โอ้หัวแดด นี่นะครับผม คุณยายทองคำนะครับผม เอามึงคือบนยางข้างหลังอ่ะ มันตัวนางขาเทิงแม่เนาะ ไปแล้วนี่เขาจะออกเหรอ
เอาถือ
คืออย่าง
ขึ้นบ่ได้เนาะคน
อาจารย์ทางให้จับไก่ไปให้ดิ
ใช่
นี่นะครับคุณยายทองคำก็ทานสับปะรดด้วยนะครับผมนะครับ <laughs> ครับผมนะควานบอยก็กำลังจะ ออกเดินทางนะครับผมกำลังจะเคลื่อนขบวนนะครับเนาะมีรถนำขบวนไหมครับควานบอย มีรถนำขบวนไหมครับ มีไหมรถนำขบวนอ่ะ <laughs> โชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ครับก็กำลังจะเคลื่อนขบวนนะครับตอนนี้ก็เวลา8 นาฬิกานะครับผมนะครับ8:05 น.นะครับผมนะครับน้องช้างก็จะเคลื่อนขบวนแล้วนะครับผมนะครับ ก็จะไปถึง บ้านก็ประมาณนะครับผม โอ้ไหม วัน บีบแต่ยาวๆเลยไหม ควานแบงค์นะครับพอไปส่งควานบอยด้วยนะครับผม แต่คือบ่ดังกันนี่แต่คือบ่ดังแต่คือบ่ดังโอ้ กลับบ้านแล้วนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผม คงได้พบกันใหม่นะครับผมเมื่อเวลาเหมาะเจาะ นะครับผม นี่นะครับผมเป็นรถพ่วงเลยนะครับผมนะครับ ก็เหมือนรวมทั้งหมดนะครับ5 คันนะครับผมนะครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมพบกันใหม่นะครับผม เมื่อมีนักท่องเที่ยวหรือว่าจะได้กลับบ้านร่วมกันนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ